สวัสดีตัวแทนทุกท่านครับ ปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยความสดใส มีแนวโน้มดี แต่พอผสมกับโควิด สิบเก้า ล็อกดาวน์ เกิดผลกระทบต่อธุรกิจและเศรษฐกิจโดยรวม ในทุกวิกฤตจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราคือของจริงหรือไม่ เรามีความเข้มแข็งพอหรือไม่ เรามีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาต่างๆได้หรือไม่ และที่สำคัญด้วยความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างบริษัทกับตัวแทนทุกท่านอย่างใกล้ชิด ทำให้เกิดผลที่น่าพอใจ ยอดขายโดยรวมของพวกเราเพิ่มขึ้น ซึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านณโอกาสนี้ ผมคิดว่าจิตใจที่เป็นสุข ด้วยความคิดที่ดี ความคิดในเชิงบวก ย่อมนำไปสู่การลงมือทำที่ประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่าน ตลอดปี สองห้าหกสี่ นี้ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ